ข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียววันนี้
นึ่งข้าวเหนียวกินกับหยัง
แกงหน่อไม้วันนี้วันนี้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เป็นตาแซ่บเนาะ
นี่เบิ้งเนี่ย น้ำยานางคนๆเนี่ยเห็นไว้แล้ว
อืมโอเคเดี๋ยวแกงให้กินแซ่บๆ ตอนนี้แกงหน่อไม้เฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้านี่ หอมหอมกินอัน ผักอีตูกับผักขาว่าหันหนูใส่ผักอีตูกับผักขาไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่แซ่บแต่แซ่บเบิ่งแต่ว่าก็สู้หน่อไม้สดบ่ได้ดอกค่ะมันบ่มีหน่อไม้สดก็เลยได้ซื้อหน่อไม้เสริมมาเฮ็ดเนาะก็แก้ขัดกันไปความอยากนะข้าวก็นึ่งเรียบร้อยแล้วใส่แล้ว เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ หอมผักขาบ่
หอมมากเลย หอม ตำดังโป๊ะๆเลย อ่า
เออ
มาตุ่มกัน
อืม
ขามาตุ่มกัน
หอม
หอมผักขามากเลย
แม่น แต่ว่าผู้บ่กินเพิ่นก็ว่าเหม็นเนาะแต่เรากินเราก็ว่าหอม อืม
ผู้เป็นพิษกระบูนกับมี
เออ งั้นนี่บ่จักผิดเด้
กินได้ทุกอย่าง มา
อืมหอม แจ่วอันนี้ซื้อเพิ่นเด่นแจ่วแมงดา บ่มีแมงดาตำเองก็เลยซื้อเพิ่น แจ่วแมงดากับแกงหน่อไม้กับข้าวเหนียวนี่ นี่ ปาด
ข้าวเหนียวร้อนๆ
จกจำรดล่ะ กินสองคนส่ำนี้ก็พอเนาะ
นะ ทำยังไง อืม เอียงนี่
แจ่วแมงดา
ตัวแจ่วแมงดาก่อน
เออแจ่วแมงดาซื้อมาจากตลาด
อืม
แซ่บคือเก่าบ่ อืมบ่มีเห็ดใส่เนาะนี่
ฮ้อนบ่นี่
ฮ้อนตัวเป่าเด้อ บ่เป่านี่ตาย ได้บ่ โอ๊ย
ฮ้อน
โอ๊ย
อร่อย
แซ่บอยู่บ่
มา
แต่ว่าก็สู้หน่อไม้สดบ่ได้เนาะ
แม่นแม่น
ความแซ่บสู้หน่อไม้สดบ่ได้ดอกอันนี้แบบ อยากนะแต่ว่ามันบ่มี ก็เลยได้ซื้อหน่อไม้เสริมมาเฮ็ดแทนก่อน
อร่อยคือเก่าล่ะ
เออ
อื้อหือ
อืมฮ้อนๆ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะเดี๋ยวกินข้าวก่อนบัดนี้
มา
<laughs>